นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นบริเวณด่านพรมแดนเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะอยู่ตรงข้ามกับด่านบูกิตเบราปิดรัฐเปรักประเทศมาเลเซียนะคะช่วงเช้าทันทีที่ด่านเปิด 5 นาฬิกาก็มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลแล้วก็สิงคโปร์มาต่อเข้าคิวรอประทับตราหนังสือเดินทางผ่านแดนเพื่อเดินทางมาท่องเที่ยวโอ้โหคนเยอะขนาดนี้นะคะ
ครับ
ขณะที่ช่วงสายนักท่องเที่ยวก็ยิ่งเพิ่มขึ้นอีกจนแถวยาวออกไปนอกอาคารด่านตรวจคนเข้าและมีบางช่วงท้ายแถวยาวไปจนถึงลานจอดรถเลยทีเดียวค่ะส่วนจำนวนรถที่บริเวณลานจอดมีมากจนไม่มีที่จอดเจ้าหน้าที่ตชด.ทหารฝ่ายปกครองและที่ตรวจตราดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยที่บริเวณด่านพรมแดนต้องแบ่งกำลังมาคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรด้วยนะคะ
โอ้โห
นี่เป็นบรรยากาศเฉพาะแค่ด่านเบตงที่เดียวแต่ภาพรวมการเดินทางของชาวต่างชาติที่เข้าไทยก็สูงขึ้นเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมมีตัวเลขจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่พบว่าเดินทางเข้าไทยวันเดียวก็คือ 8 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะที่มีมากกว่า 100,000 คนหรือประมาณ 128,969 คนทำให้นักท่องเที่ยวยอดสะสมของปี 2567 เกือบแตะ 4 ล้านคน โดยเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนมากที่สุดกว่า 27,000 คน ตามมาด้วยชาวมาเล 17,000 คน และเกาหลีใต้ 9,000 คนค่ะโดยจากการสำรวจเชิงลึกของบริษัทจัดจำหน่ายการเดินทางของจีนก็พบนะคะว่าช่วงตรุษจีนปีนี้ระหว่างวันที่ 10 ถึง 17 กุมภาพันธ์ มีจำนวนการจองโรงแรมในไทยเพิ่มขึ้นถึงกว่าร้อยละ 243 เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว โดยไทยยังเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักเดินทางชาวจีนในช่วงเวลานี้ต่อเนื่องนะคะคาดว่าก็เป็นผลพวงจากความต้องการเดินทางหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 และผลจากมาตรการวีซ่าฟรีไทยจีนซึ่งก็จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2567 เป็นต้นไปด้วยค่ะ